อันนี้นะครับเป็น กาแฟคั่วอ่อนจากดอยแม่จันใต้อำเภอแม่สรวยจังหวัดเชียงรายครับ เขาเรียกว่า process การตากคือ anaerobic natural process คือหมักในถังก่อนไปตากทั้งลูกครับ เป็น signature ของร้านนี้ครับ การบดกาแฟกันครับ ใช้กาแฟทั้งหมด สิบหก กรัมครับบดร้อน
เดี๋ยวมันเจอกันมันก็อาจจะก็อาจจะสบายใจขึ้น
เป็นเม็ดอย่างนี้นะครับ เราจะทำการบดโดยใช้เครื่องบดชื่อว่า Componente นะครับ ซี สี่สิบ Set Zero กันครับ แล้วก็ ที่ร้านจะใช้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ คลิกครับสำหรับดริปร้อน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ จากนั้นก็ เทเมล็ดลงไปได้เลยครับ ทำการบดครับ ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วิครับ แล้วแต่กำลังของคนบด
ก็คือเปรียบเทียบ มือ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 อาชีพกับมือสมัครเล่นเมื่อกี้แม่บด
มันต้องจับประมาณแบบโคนๆ เพราะว่ามันจะได้ ลด ลดแรง ถ้าจับอย่างเงี้ยยาก มันก็ใกล้จะหมดแล้วครับ พอหมดเสร็จแล้วมันจะฟรีครับ ทีนี้ก่อนที่จะเริ่มการดริป แนะนำให้ลูกค้าได้ดมผงบด กลิ่นของบดผงบดเขาจะเรียกว่าฟลาแกนครับ ภาษากาแฟ อ่ะ ลองดมครับ นั่นนะครับ เราก็จะทำการ บางคนก็ล้าง บางคนก็ไม่ล้างครับ ได้หมดเลย
ทำไมคะ
ก็
ทำไมต้องล้างแล้วทำไม
กลิ่นครับ กลิ่น กลิ่นกระดาษลงไปด้วย ถ้าสมมติเราไม่ล้างกระดาษกรองก่อน แต่บางคนเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้ เทผงกาแฟลงไปครับ ทีนี้ก็เกลี่ยมันสักนิดนึง ทำกรุ๊ปให้มันหน่อยนึงครับ มันจะได้น้ำลงง่ายๆ สม่ำเสมอ ทีนี้ใช้อุณหภูมิน้ำที่ แปดสิบแปด องศานะครับ สำหรับกระบวนการตากของกาแฟตัวนี้ครับ จะเริ่มดริป เทน้ำครั้งแรก สองเท่าของผงกาแฟครับ ก็ประมาณ สี่สิบ กรัม สามสิบถึงสี่สิบ กรัม ได้หมดเลยครับ แล้วก็รอทั้งหมด สามสิบ วินาที เพื่อทำให้กาแฟมันอุ้มน้ำครับ พร้อมที่จะสกัด ลำดับถัดไป ต่อไปก็เทต่อได้เลยครับ จาก สี่สิบ เทจนไปถึง หนึ่งร้อย ครับเสร็จทีนี้เราก็มาดูน้ำกาแฟ จะค่อยๆแห้งจนกระทั่งเกือบแห้งครับ อย่ารอให้แห้งเทต่อเลย เพราะว่าถ้ารอแห้งไอ้ฟองข้างบนนะครับ มันจะลงไปด้วย แล้วมันจะเกิดความฝาดความขม เทจนกระทั่งประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ครับ แล้วก็รอต่อไป
หอม
สเต็ปเดิมครับ เกือบแห้งเทต่อ เทจากตรงกลางวนออกข้างนอกครับ แล้วพยายามจบมาที่ตรงกลางจนถึง สองร้อย ครับครั้งสุดท้ายเทจาก สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ ครับ สเต็ปเดียวกันตอนสุดท้ายอาจจะไม่ต้องเทแรงมากๆ ไม่ ไม่ทำให้เกิดการ turbulence เพราะว่าเราไม่ต้องการสกัดช่วงท้ายเยอะครับ เลยจะเทตรงกลางเจาะไป รอจนเกิดแห้ง เกือบแห้งครับ แล้วก็ยกออกเลย อย่าปล่อยให้แห้ง เรียบร้อยครับ สุดท้ายได้ แม่จันใต้ Anaerobic Natural Process ครับ โทนกล้วยตาก ผลไม้สุกสีเหลืองครับ หายใจไม่ทันเมื่อกี้ ครับเดี๋ยวลองชิมกันเลยครับ ลองทานหลาย ๆ อุณหภูมิ เขาบอกว่ากาแฟที่ดีต้องเริ่มทานตอนร้อน แล้วก็ปล่อยเวลาให้มันอุ่น แล้วสุดท้ายคือปล่อยให้เย็นเลยครับ แล้วก็สามอันเนี้ยสามสถานะเนี่ยแล้วมันไม่ทำให้เรารู้สึกไม่อร่อยหรือว่าแบบ ฝาดขม ถือว่ากาแฟนั้นเยี่ยม ทั้งกระบวนการตากทั้งคนชง
อื
คนคั่วเลยครับ
ม แล้วต้อง ชิมทั้งสามสถานะ
กู้เพื่อสู้ สินเชื่อมณีทันใจ เพื่อธุรกิจจาก เอส ซี บี เดี๋ยวแม่ชิมกับพ่อ
Please enjoy ครับ
สุดยอดแหม
พี่พงษ์ครับ
อ้าวเฮ้ยนี่ครับ
ไม่ไม่แม่กินกับพ่อ
นี่แม่
อะไรวะไอ
อ่า
อเมริกาโน่
กล้วยตากครับกล้วยตาก
ขออนุญาตขออนุญาตชิมอีกรสชาติหน่อยพี่
โอ้โหยังไม่ได้กินเลย ตายแล้วอ่ะ
กูชิมกับแม่ ชิม กูไม่กินกาแฟ
อือหือพี่นุ่มคอ
เป็นโทนอะไรครับ โทนผลไม้สุก
อืม
สุกหน่อย
นุ่มคอมากพี่ แล้วมันอุ่นๆอ่ะ สุดยอดพี่สุดยอดเลยอย่างนี้เลยครับเยี่ยม
จริงสุดยอดเลยได้ทุกอย่าง
โทนผลไม้สุกสีเหลืองครับ วิธีการ slurp ต้องทำปากให้ฟันกัดกันแล้วก็ใช้ลมดูดเข้าไปครับ มันจะมีเสียงสเปซ จะเป็นสเปรย์ในปากแล้วรสชาติจะชัดขึ้น
ดื่ม
เขาเรียกวิธีการ slurp ครับ
โทนสีเหลืองครับ
เนี่ยครับผลไม้สุกสีเหลือง เป็นเอกลักษณ์ของ ตัวนี้ครับ Dry Banana by Monkey Roasters ครับ
เนี่ย มันกิโลสเตอร์
ขอบคุณฮะ